สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกองรวมกัน Channel นะครับ ในวันนี้ก็อยู่ในช่วงเปิดกล่องนะครับ ในช่วง work from home แบบนี้นะครับ ก็สั่งชุดนี้มานะครับหนึ่งชุด เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับก็คือชุดทำกาแฟสดนะครับ Mokapot โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มจาก กาก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นกาต้มกาแฟแบบ Mokapot 3 cup นะครับ เป็นแบบ เล็กน่ารัก นี่ เป็น วัสดุก็ผิวสัมผัสก็ค่อนข้าง โอเคครับใช้ได้เมื่อเปิดฝามานะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ซีลยาง แล้วก็กรองกาแฟนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น ที่ใส่กาแฟนะครับ แล้วก็ ตัวกา ด้านในก็ ผิวอาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ครับ แล้วก็มีวาล์ว ก็จบไปนะครับ กาเอเซตก็มีช้อนแถมมาให้ด้วยนะครับ ช้อนตักกาแฟนะครับ อันนี้น่าจะเป็น1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปก็เป็น เตาไฟฟ้านะครับ มาดูกัน ปรับระดับได้นะ มีถึงระดับ 5 นะครับ เตาก็ จะวางกับชุดนี้พอดี ต่อไปในเซตนะครับ ก็จะมี ชุดนี้มาให้นะครับ เป็นที่บดกาแฟนะ จะมี โหลใส่กาแฟมา 1 โหลนะครับ แล้วก็ ชุดบดตัวนี้ ลักษณะก็จะเป็น มือหมุนนะครับ โดยใช้ตัวนี้แล้วก็ขันเข้าไป การทำงานก็คือจะใช้หมุนอย่างนี้ ต่อไปนะครับอันนี้ก็แถมมาในชุดด้วยนะครับก็จะเป็นเตาสนามนะครับ ใช้กระป๋องแก๊สนะครับเวลาออกไปนอกสถานที่ก็สามารถชงกาแฟได้ มีถุงให้ด้วย นี่นะครับ ก็ถ้ามีกระป๋องแก๊สก็เอามาเสียบตรงนี้นะ ก็ ใช้วิธีการจุดอย่างนี้ นะ ทางร้านก็แถม เมล็ดกาแฟมาให้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยว วันนี้จะมาลองชงกันดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมซื้อเพิ่มเติมมา ก็คือเจ้านี่นะครับ เป็น เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนะครับ ใช้เพื่ออะไรครับก็เอามาชั่งเมล็ดกาแฟ ก็ เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ มาดูกันว่ากาแฟที่แถมมาเท่าไหร่หนักเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ100 กรัม แถมกาแฟ100 กรัมมาให้ เดี๋ยวเราจะมาลองชงกาแฟด้วย Mokapot ลองชิมกันดูนะครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการบดเมล็ดกาแฟกันก่อนนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะใช้ กาแฟทั้งหมด18 กรัมนะครับ ให้เรา เปิดเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับขึ้นมา ก็ให้เราทำการแทนะครับให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ไป ที่18 กรัมครับ เมื่อเราได้ ตัวกาแฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาบดกันแต่ก่อนบดนะครับเดี๋ยวผม วันนี้จะบดเป็น หยาบไปทางละเอียดนะครับแต่จะไม่หยาบมากนะครับซึ่งตัวนี้โถตัวนี้นะครับก็ปรับความละเอียดได้นะครับ วิธีการปรับนะครับเราก็ดูตรงนี้นะครับ ความหยาบละเอียดก็ จะมีเกลียวตัวนี้นะครับ ถ้ามันห่างมากอย่างนี้นะครับก็แสดงว่า มันจะหยาบมาก นะครับ นี่นะครับ วันนี้เราอยากได้ละเอียดเราก็ต้องปรับให้มันชิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับลักษณะนี้ พอได้ระดับแล้วนะครับเราก็ทำการหมุน เข้าไปนะครับ เมื่อโอเคแล้วเราก็ใส่ ประกอบเข้าไปนะ โอเค เราก็ได้ระดับแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ ใส่ เมล็ดกาแฟลงไปนะครับ เมล็ดกาแฟที่เราชั่งไว้เมื่อกี้นะครับ18 กรัมเราก็ใส่ไป ก็ วิธีบดก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำที่กานะครับ วิธีใส่น้ำก็จะมีวาล์วตัวนี้อยู่นะครับ ก็เราอยากให้มันเกินวาล์วนะครับ ไม่งั้นมันจะ ไม่มีรูระบาย เป็นเหมือนวาล์วระบายนะครับ ใช้น้ำปกตินะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้ พอดีพอดีวาล์ว แล้วก็ นำกาแฟนะครับ ใส่เข้าไป ก็ปิดฝานะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ขึ้นเตานะครับ หอมมากครับ นี่ก็เป็นกาแฟสดจากเตา Mokapot ไปลองชิม เข้มข้น ก็สำหรับรีวิว ตัวกาแฟ Mokapot นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ร้านนะครับ ไว้ทางด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ยังไงก็ให้ทุกคนป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ใส่แมส2ชั้นนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องกองรวมกัน Channel ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ